ตอนนี้นะคะเรากำลังดูอยู่ที่อาคารของ China Bank นะคะ เป็นอาคารที่ ทำลักษณะเป็นหัวมังกรอย่างชัดเจนนะคะ ลักษณะคือหัวมังกรเพื่อที่จะจริงๆถ้าจากตรงนี้แล้วสามารถจะมองเห็นเวิ้งน้ำหรือคุ้งน้ำของแม่น้ำหวังผู่ได้ แต่ว่า กลายเป็นว่าลักษณะของหัวมังกรนี้นะคะ มา กินพลังหรือว่ากลายเป็นพิฆาตของตึกที่อยู่อาศัยที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างๆกันนะคะ ก็จะ มีตึกที่เป็นลักษณะของปากเสืออยู่ด้วยนะคะ ก็จะมี เสือและมังกรอยู่ข้างกันเลย ทั้งสองอันก็ หันหน้าไปหาแม่น้ำ ก็ช่วงลักษณะตึกแถวๆนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะสู้กัน ส่วนอันนี้นะคะ เป็นลักษณะเหมือนแบบบูชูตโอ้โห เท่ากับว่าสูงเสียดฟ้าเลย เป็นอาคาร ชางไฮทาวเวอร์อาคารที่สูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของเซี่ยงไฮ้นะคะ ถึงบอกนะลักษณะเหมือนมังกรที่พุ่งตัวขึ้นไปแล้วก็จะว่าไปแล้วเหมือน bamboo shoot นะคะ หรือว่าเหมือนหน่อไม้ ที่พุ่งสูงลำไม้ไผ่ที่พุ่งสูงเจริญเติบโตขึ้นไป อย่างรวดเร็ว และเติบโตตลอดเวลาอาคาร เซี่ยงไฮ้นี้นะคะ ก็จะเป็นทรงกลม ลักษณะทรงกลมเป็นทรงกระบอกนะคะ แล้วก็ จะอยู่ริมโค้งแม่น้ำ ก็แสดงให้เห็นว่าแถวนี้ก็ทำฮวงจุ้ยกันสุดๆเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูทางฝั่งแม่น้ำนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งซึ่งถ้าจากตึก เซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์แล้วก็ตึกหัวมังกรนั้นนะคะ ก็จะสามารถเห็นโค้งแม่น้ำทางแม่น้ำหวังผู่ ได้อย่างชัดเจนแล้วช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่โค้งแม่น้ำสวยงามมากนะคะ เหมือนกับลักษณะเหมือนมังกรคดเคี้ยว แต่ห้องนี้นะคะ วันนี้ที่เรามาตรวจเนี่ย ห้องนี้ก็ โดนพิฆาตหลายด้านฝั่งนู้นนะคะ โดนพิฆาตหัวมังกรแต่ว่าฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ลักษณะเหมือนป้ายหลุมศพ ซึ่งถ้าวัดจากทิศทางห้องเนี่ยก็จะชัดเจนว่าทิศค่อนข้างจะเป็นอยู่ในทิศที่กึ่งกึ่งประตูสวรรค์ ประตูนรกเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวต้องแก้ไขตรงนี้ แต่จริงๆแล้วชัยภูมิด้านนี้ ถ้าเราเปิด ประตูสวรรค์ก็จะเป็นชัยภูมิที่สวยมาก เพราะว่ามีทั้ง สุยโหตรงนี้ ลานหมิงถาง ลานรวมพลังของสี่แยกจากถนนใหญ่ แล้วก็เปิดช่องตรงนี้เป็นช่อง แม่น้ำพอดีนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นสวน สวยงามสวนกว้างนะคะ มีสวนน้ำอยู่ตรงนั้นนะคะแต่เจ้าบ้านบอกว่าอยู่ตึกนี้แล้วทำไมเหมือนโดนผีอำบ่อยจังนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาค้นกันดูว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที่ป่วยอาจจะเป็นเพราะว่าห้องน้ำทับอยู่ในตำแหน่ง SW มากกว่าแล้วก็อาจจะตรงนี้นะคะตรงนี้ ด้วยความที่เป็นลักษณะของหยินจัดแล้วก็เป็นหยินที่มองเห็นจากห้องนอนของเขาอย่างชัดเจนเลยนะคะอยู่ตรงนี้ ห้องนอนเขาอยู่ตรงนี้ ค่ะ ต้องบอกกันนะว่าวันนี้เราอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ แล้วดูลักษณะผ้าม่านเห็นไหม กระจกห้องกระจกใหญ่มากนะคะ ประตูกระจกตรงนี้ เวลานอนปุ๊บก็จะเห็นอันนี้ก่อนเลยนะคะ ก็มีความเป็นหยินอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน เนอะ เดี๋ยวเราก็จะแก้ภาวะพิฆาตตรงนี้นะคะ walk through แถวนี้ก็จะเห็นว่าภายในห้องก็ หน้าต่างห้องน้ำใหญ่ นะคะห้องน้ำใหญ่ทุกห้องเลย นี่ห้องน้ำก็ใหญ่มากวิวสวยมองจากตรงนี้ก็ยังจะเห็นหัวมังกรอยู่นะคือพูดง่ายๆว่าห้องนี้เนี่ยโดนพิฆาตมากสุดก็คือโดนพิฆาตเงาสะท้อน จากตึก เซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์นะคะแล้วก็พิฆาตหัวมังกรนี่คือชัดมากด้วยความที่มังกรหันหน้ามาทางเราเนี่ยแล้วมังกรเขากินพลังหยางนะคะเพราะฉะนั้นก็จะกินพลังชีวิตหรือหันหน้ามาปะทะเนี่ยเราเนี่ยโดนกินเยอะนะคะเดี๋ยวเราก็จะหาวิธีการแก้ไขกัน ส่วนห้องนี้นะคะเป็นห้องที่ไทจีอยู่ในห้องนะคะไทจีอยู่ใน ห้องเก็บของตู้เสื้อผ้าเพราะฉะนั้นเราคิดว่าวิธีแก้ไขที่ง่ายที่สุดคือเคลียร์ห้องนี้ให้เหลือแต่ตู้แล้วก็แขวนลูกแก้วแขวนกระดิ่ง ลมนะคะแล้วก็แขวน ลูกแก้วคริสตัลเพื่อให้กระจายพลังมากที่สุดแล้วก็เปิดประตูทิ้งไว้เสมอนะคะ แต่ว่า ดอกไม้ที่นี่ถือว่ามีพลังนะคะเดี๋ยวเราก็จะใช้ดอกไม้ในการแก้ไข ให้มากหน่อย ตอนนี้เรามายืนอยู่ที่ด้านล่างนะคะแล้วพยายามจะมาดูตึกที่สูงที่สุดในเอเชียแล้วก็สูงเป็นอันดับ3ของโลกเลยนะ แต่ว่านี่เห็นไหมสูงจนกระทั่งตอนนี้เรามองไม่เห็นเซี่ยงไฮ้ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่อยู่ในฤดูฝนนะคะ ลักษณะก็เลยเหมือนมังกรดั้นเมฆเลยนะคะเป็นภูเขาแบบนึงเพราะฉะนั้นตึกนี้นะคะทำเคล็ดหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเคล็ดเจริญรุ่งเรืองของธาตุไม้ ที่เป็นลักษณะเหมือนเมื่อกี้บอกไปแล้วนะเหมือนหน่อไม้หรือเหมือนต้นไผ่ที่ แทงยอดขึ้นไปนะคะเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ตอนกลางคืนก็จะติดไฟอย่างสวยงามเป็นการดึงพลังแบบหนึ่ง แต่ว่าเพราะว่าเขาคือด้านในตึกเนี่ยจะมีตึกที่ต้องสู้กันหลายตึกนะคะ ดูสิเมืองนี้เป็นเมืองที่ เป็นกรีนแล้วต้นไม้เยอะมากนะคะ มีตึกข้างๆ มีตึกข้างๆ เห็นเหลี่ยมตึกข้างๆไหมคะตึกข้างๆก็เป็นตึกสูงเหมือนกันเหลี่ยมตึกด้านข้างเนี่ย ฟาดปะทะกับตึกกลมนี้นะคะตึกกลมนี้พอสร้างขึ้นมาก็เลยใช้ความกลมโค้งมน ในการที่จะรับปะทะกับเหลี่ยมตึกตรงนี้ ก็เซี่ยงไฮ้นะคะเป็นเมืองที่อาคารสูงเยอะมากแล้วก็สู้กันทางฮวงจุ้ยแบบสุดๆเลย ก็นี้ก็เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะเกร็ดมาฝาก